ไม่
ควาย ควาย
เฮ้ยไม่ในเกมขึ้นปะไม่ในเกมขึ้นปะ
ควาย ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
อ้าว
กดทีค้างอะ
ไม่เป็นไรวะ
ก็ทีแต่
กดทีฮัลโหลฮัลโหล my friend
ทีค่ะมันอยู่บนเครื่องนี่พี่เหนียว
control T ยังอะ What the fuck
อะไรแม่เย็ด
เฮ้ยพี่เหนียวมันอยู่ตรงเนี้ย
ไม่เอาไม่ลง
เอา ไอ้บิวไม่ให้ลงเราลงที่อื่น
สวัสดีครับ
เอาออกไปก่อน
อะไรพี่เก
ตรงไหนลงด้วยดิ
เดี๋ยวกูไปลงด้วย
ตรงไหน
แอนนี่พี่ขอผมพ่อพี่บิวเฮ้ยพี่บิวพี่เชื่อเปล่าพี่คาโดชนะเชื่อเปล่า
เชื่อไม่เชื่อโมในราคา
ไอ้นนท์โดนนนท์ <laughs> นนท์เพื่อน นนท์
ไอ้น้องมันไปดูฟังอ่ะ
ไอ้เหี้ยนน
นนท์ไอ้นนท์
ไอ้เหี้ยโอไมคอนเข้าร่างตายหาเลยแบบ
ไอ้เหี้ย
โอ้ไม่นะเปาเพื่อนรัก
ไอ้เหี้ยแล้วมึงปิดหูฟังทำเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ย มึงมันเหี้ย
อ๋อ
โอ้ใหม่นะโอ้ใหม่นะพี่กูค้างแล้วกูเห็นตัวกูว้าลงมา เพราะฉะนั้นกูจะเอากระทะฟาดหัวคนเป็นไม่ได้ไม่ยอมลงมาชักว่าวเอง
ฮะ
หึแต่วะ กูพูดแล้วพี่เบล
ไม่รู้เหมือนกัน กูมันจะอ้วก
ไปทอง
เป็นไรพี่ดูทีบ่อยอะ
โอ้
ฮะ
ไอ้บิวท้อง
ไม่
<laughs> ทีวีท้องเงี้ย
เอฟเฟกมัน TPP ผสม STP เว้ย
เอ้ยน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งวัยรุ่น หลัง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  ช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยช่วยทีช่วยทีช่วยวิ่งมาวิ่งมาน้องวิ่งมาน้องมาตามกูแล้วมาตามกูแล้วมาตามกูแล้ว
เรียบร้อย
มอน ไปเก็บแบนเนอร์แล้วไปไอ้นี่ดิชุบ หาเสาชุบ
พรุ่งนี้มาอาจจะไม่เจอไอ้นนท์ก็ได้นะเว้ย
อ้าว
ทำไมวะ
มันเริ่มไอแล้วล่ะ
เอาก็ผมไม่ผมจะหายแล้วผมจะหายแล้วผมจะหายแล้ว
จริงวะเนี่ย
เฮ้ยมีอีกตัวนึงมีอีกตัว
ใช่ใช่ผมเป็นมา 3-4 วันแล้วจะหายแล้วเนี่ย
เชี่ย
มีอีกตัวนี่
กูว่าไม่น่ารอดเลยเหี้ย
เหี้ย โอ้ my run
ผมเป็นโควิดมาหลายวันแล้ว
โอ้ my รอดอะไรเหี้ย โอ้ my รอด
โอ้ไม่รอดโอ้ไม่รอด
โอ้รอดสิต้องโอ้รอด
โอ้ my รอด ไม่รอดแล้ว
โอ้ไม่รอด
เออไม่หรอก
ดูจากสภาพก็ทีมสเปกเตติ้งแล้วล่ะ
คนในนี้แม่ง อยู่เป็นครอบครัวจริงแช่งกูไปตายทั้งนั้นเลย
ไก่เหี้ย
เฮ้ยก็เขารักกันเป็นครอบครัวด้วย
เออ
ดิสนีย์อยู่กันเป็นแบบครอบครัว
ไอ้เพื่อนเอากระทะไปทุบหัวคนในทีมหน่อยได้ไหมอ่ะอยากรู้จังเลยว่ามันทุบกันได้ไหมอ่ะ
ทุบได้ กูลองมาแล้วกับพี่บิวแล้วกูโดนซ้ำด้วยกระทะ <laughs> พี่เหนียวเขา
ไอ้เหี้ยไม่แปลกไอ้สัตว์บอทเกมนี้มันโง่ไอ้เหี้ย
พี่เหนียวพี่เหนียวเขาอยากรู้ว่ากระทะมันสามารถตีหัวเพื่อนได้ไหมมาลอง
เออ กูก็อยากรู้ว่าอันนี้มัน
กูก็อยากรู้เหมือนกันว่าลูกกระสุนกูมันจะเข้าหัวมึงได้ไหม
กูไปไอ้เหี้ยไม่ติดระเบิดเลยสัส แรงเปล่าแรงเปล่าแรงเปล่า
เอาดิขอเม็ดหนึ่งอ่ะขอเม็ดหนึ่ง ไม่เชี่ยแม่งกูเขา
เอา first aid ไปเอา first aid ไป
เฮ้ยเริ่มใหม่ได้ไหมอะรีเกมอะรีเกมรีเกม
เอาไปพี่
โอเค รีเกมได้ไหมวัยรุ่น
I like it cut, G.
What the fuck? ตัวแบกมาแล้วไอ้เหี้ยตัวแบกที่แม่งเหมือนไม่แบกไอ้สัส
พี่ครับแบกผมด้วยนะครับ เอ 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 เอ
เมื่อไหร่อะเมื่อไหร่อะ
เอ
เมื่อไหร่อะพี่เหนียว พี่เหนียว
อะเมื่อไหร่จะกด
เมื่อไหร่อะ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่เปลี่ยนด่าน
เออเชีย
เฮ้ยแซนฮอกอะ
อยู่ในเทโก้
เออเทโก้เทโก้
อ๋อไซโก้โอเคอย่าไป
กูลืมตัว
ไม่เต้นเพลงเดียวกันเลย
เป็นหัวหน้าห้อง
เฮ้ย
นี่แหละ
เพลงนี้มีด้วยเหรอมีด้วยเหรอ
มีมันมีหมดมันมีหมดเลย มีอะไรดู
อันเนี้ย
ฮะ
มีอะไรก็มีไอ้เหี้ย
เอ
ไม่ใช่มั้ง
เอ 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 เอ
อะไรไอ้เหี้ยกูจำได้แล้วสัตว์ท่านั่นแหละ
เฮ้ยอยากอ่านคลิปอยากอ่านคลิปพับจีไม่ตลก
กูบอกเลย ตลกกว่านี้อีกมากูมาเล่นแรกๆตลกกว่านี้อีกไอ้เหี้ย ใครได้กูไปทำได้เหี้ยคอนเทนต์ฟรีไอ้สัตว์
ไม่เห็นฟรี
ไม่ฟรีไอ้น้องไม่ฟรีไอ้สัตว์
<laughs>
มึงได้จากกู
ไม่
ไม่เลย
ไม่ขนาดนั้น
ไม่ขนาดนั้น
ไม่
ไม่ขนาดนั้น
กูมีไอบิวคนเดียวก็เหลือแล้ว
นี่ไงไม่ขนาดนั้น
ฮะ
ไอ้เหี้ย ไม่ขนาดนั้นก็ปากระทะใส่หัวพี่บิวแล้วพี่เหมือนกันเฮ้ยพี่บิว
อ่า
คาคุณสี่เหรอเปล่า
ไม่เอามีแล้ว
แล้วคุณแปดอ่ะ
เอามานี่
มันยังไม่ได้อ่ะถามไว้ก่อน
มา
กูยังไม่มีไง
อยากได้คูณแปด
ผมมีโดรนไง เอาโดรนไปแทนไหม
อุ้ยผมมียาใหญ่ไม่ใส่กะเพรา
พอพูดถึงกะเพรากูนึกถึงใครบางคน
มี
<laughs>
พี่เหนียว
เนอะไม่มีอะไร
โรดปืนมาลั่นแล้วนี่เรากดแรงปะเนี่ย
โอ้ย
พูดอะไรของมันวะ
ไม่ได้แรงแรงไม่ได้
แต่งไม่ได้มึงต้องซื้อพัดก่อน
อืม
ถัดมา
พลัดอะ พลัดภาษาใต้แปลว่าหล่นอะ
เออ
ไอ้สัตว์เอ้ย
หมายถึงแรงอารมณ์
พี่เบลกระโดดกระโดดยกล้อยกล้อเลยพี่ยกล้อยกล้อ
เฮ้ย วัยรุ่นลงวัยรุ่นโอ้ย มันก็โดนโยนน่ะ
ชกแม่งเลย
อ้าว
ว่าแล้วไม่ได้เล่นแน่เลย
พี่บิวมีอากี่กล่องมี first aid กี่อัน
มีสองอัน
โอ้ว้าวไอ้นั่นมี first aid กี่อัน
มี first aid อันเดียว
มาเอาไป มาเอากู
กระโดดออกหน้าต่างนี่แล้ว
อู้
นะ
อ๋อได้
ช่วย
เอาหน้าต่างเอาหน้าต่าง
โอ้
หน้าต่างเจ็บมากเลยว่ะพี่ทำไมหน้าต่างมันเจ็บจังวะ
หน้าต่าง
เฮ้ยเฮ้ยจังล้อเฮ้ยเฮ้ยจังล้อเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยของจริง
เอ้ย
โอ้ยเหี้ยแม่ง
เกือบ
ยังเจ็บไอ้สัส
ของกูเอามา
โอ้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 
เฮ้ยยังไรวะ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่พิวพี่พิวพี่พิว
เชี่ย เชี่ย
อะไรวะน่ะ
มันชุบไม่ได้
อ้าว
ทำไมมันเก็บไม่ได้วะ
เฮ้ยเอ้า
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยออกได้เฉย
เหี้ยกูโดดแทบตาย มันออกได้ทีเดียวใช่ โคตรหยัดแม่
ขอโทษก่อน
เชี่ยแล้ว
เฮ้ย
เชี่ยแล้ว
แย่ว่ะ
เชี่ยเลยวะ
นอน มึงคิดผิดแล้ว มึงคิดผิดแล้วนอน มึงคิดผิดแล้ว
เชี่ย
เรียกใครเล่นในสัตว์เรียกกูนี่
เฮ้ย
เอาไปไหนดีครับ
อะไรอ่ะ
เอาไปไหนดีครับผม
อุ้มได้มันอุ้มได้
รวมได้เอาไว้อุ้มหนีเหี้ย
เฮ้ย อะไรวะ ทำไมเกมเป็นสอนเลย
นี่แหละ พอเหี้ยเป็นกระสุนในสัตว์กระสุน
ไอ้เหี้ยเปลืองน็อกด้วย
เปลืองน็อกด้วยเหี้ยน็อกรอบสามมึงชิบหายแล้วนนท์ อันนี้น็อกรอบแรกวะ รอบแรกก็ยังดี
เออรอบแรก เอาไปวะรอบสาม
กูไปละ
ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้กูแฟดมองไม่เห็น
ปล่อยไหม ปล่อยไหม
เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วไอ้นนท์รอบสามนะกูบอกก่อนสองรอบแล้วนะนนท์ไอ้นนท์สอง
มองไม่เห็น
เอ้ยเดี๋ยว
รอบแล้วไอ้สัตว์ไอ้นนท์สองรอบแล้ว มันจะได้เล่นไปได้ไอ้เหี้ย
กูตายอะไรกันแน่เลย
มันจะไม่ได้เล่นเพราะมึงเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไปชุบไอ้นนท์ก่อน
บั งแม่ง
แล้ว ทำไมถังมันระเบิดอ่ะมึงนี่มึงยิงเหรอ
ไอ้เหี้ยไม่มี return นะ
ไม่รู้ใครยิงอ่ะ กูล่าแล้ว
ไม่มี
มันขึ้นว่า
กูไม่รู้ใครยิง
return เลย
เนี่ยเดี๋ยวมันขึ้นว่ามึงยิง
มึงเรื่องมึงยิงไว้พี่เดี๋ยว
อ้าวไอ้เหี้ย
ไอ้ด้า
นอน นอน
โอ้
อยากเต้นอีกอ่ะชอบเพลงอ่ะ
เพลงไหน
เพลงอะไรก็ได้อยากเต้นอ่ะ
เดี๋ยวเต้นไป
โอ้ได้เพื่อนเอ่ยเพื่อนมันเคย
วิ่งอยู่
มันสั้นสั้น
อย่าร้องเหมือนโดนคนยึดตูดเลย
เอ้ยกูจะฆ่ามึงไอ้เวร มันนี่ เดี๋ยวก็ไม่ได้เล่นอีกอ่ะไม่เอาละพอพอพอ
กูเดาถูกจริงด้วยว่าตาที่แล้วเราจะไม่ได้เล่น ใช่ครับ <laughs> ยิงกันเองไอ้เหี้ย
นนท์หายไปไหน
อยู่
อ่ะ
มันหัวใจอยู่เต้นคาคอมเปล่า
มันนิ่งแล้ว เย่ โอ้ไมครอนโอ้ไมรอด
โอ้ไม่รอด
โอ้ไม่รอด <laughs>
โอ้ไม่รอดไอ้เหี้ย
โอ้ไม่รอดเลยเฮีย
ถ้าหาคนบอกเดี๋ยวนะ แล้วเข้าวงด้วย นั่นแหละ
แล้วมันกดอะไรเล็งมันกดเล็งยังเล็งบนรถยังไงอ่ะ
แล้วก็นอนยิง กดคลิกขวาค้าง
รถนี่มันเล็ง
คันนี้เล็งไม่ได้
ไม่ได้
ด้านหลังไม่ได้
ไม่ใช่เหรอ
มันเล็งบนหลังไม่ได้
อ๋อ
มันเป็น ที่รถ
จบละ ไม่ตึงเลย เกมกาก
อ้วนหลับยังวะอ้วนน่าจะหลับแล้วมั้ง
เกมกาก
วัยรุ่นวัยรุ่นจอดซ้ำศพหน่อย ฆ่าแป๊บหนึ่ง ฆ่าเราทีวัยรุ่น
กระสุน
เดี๋ยวมาเล่นพรุ่งนี้
เอ้า
เลิกแล้ว
ฆ่าทีเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้เชียโอ้
ได้เลย
โอเค โอเคขอบคุณครับเจอกันพรุ่งนี้วัยรุ่นเดี๋ยวมาเล่นด้วย
อืม
ไปซะละหลังจากนั้นเขาก็ได้เสียชีวิต
อ๋อได้แล้วสุดท้ายก็เหลือเราสามคน
มันคือปกติพี่
มีสามสักพักเหลือสอง
ใช่
สักพัก
หลังจากนั้นก็ไม่มีอยู่เลย ว่างเปล่า
แต่ว่าก็พรุ่งนี้
เออพวกนี้ยังไงก็ได้เล่นไอ้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวมึงเห็นปะ
ไหน
นะ
ซ้ายซ้ายเนี่ยวิ่งอยู่
บอดวะ
What the fuck เป่าลงไปมันตายแล้ว
กูรีบมาก
เอ้ยมันขับมอเตอร์ไซค์คันนี้เนี่ย มันโดนยิงยางแตกอะ
ไอ้เหี้ยว่าจินตนาการเลย
พี่ พี่เหนียว
อ๋อฝั่ง
รถแม่งกาก
นี่เจอจ้ะ น็อกหนึ่ง
จนได้
ชุบเหนียวหน่อย
เปล่า
แฟด มาแล้วเราเล่นได้หลายที่อยู่นะเนี่ยตรงเนี้ย เรารถไปอะรถไปบังอ่ะ
มันขับรถมา
เฮ้ยไม่โดน
เฮ้ยเดี๋ยวรถหลัง นอนละ
มาแล้วมาแล้ว
ต้นไม้นี่
เวลาเวลา
จอด เดี๋ยวกูยิงให้เดี๋ยวกูยิงให้ น็อกหนึ่ง
โอ้ยเฮียยิงพร้อมกูอีกกูยิงไม่ทันโทษ ล็อกไว้ให้แล้ว
อุ้ย เชี่ยกูโดนหัวกู
ตาย
สวย สองตัวนั้นเลยใช่ปะตายใช่ไหม
ใช่
รอเลยไอ้เหี้ยชุดหญ้าดูให้หน่อย
ได้เลยได้เลยได้เลยชื่อเจ้านี้บ้านนี้นะ ตัวหนึ่ง
พี่ออกมาแล้วชุดหญ้า อยู่ตรงนี้เนี่ยบ้านนี้
หลังสองตัว เชี่ย
ไปดูหลังหน่อยไปดูหลังหน่อยหลังเข้าแล้ว
ไหนไม่ไหน
ลงมา
มาสมองต่อทางมาแล้วนะ
ได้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  เดี๋ยวให้เปาดูหลัง
น้องหนึ่งน้องหนึ่งหลังหลังน้องหลัง
อยู่หินเหมือนเดิม
หินเนี่ยตัว
จะปล่อยหลังชุบนะ
พี่ฉีกขวาเลยพี่ฉีกขวาไกลเลย ไอ้เชี่ยแม่งมีต้นไม้ตัวหนึ่งเดี๋ยวมีต้นไม้ตัวหนึ่ง ต้นไม้ต้นไม้ สวยเดี๋ยว
เดี๋ยวตัวเดียว
แต่นะแต่นะแต่นะ
อ๋อต้องผมต้องผม
โอเคโอเคเดี๋ยวตัวเดียวเดี๋ยวตัวเดียว
เจ็บมากมันมาซ้ำละ กอซ่าด้วยพี่กอซ่าด้วย กูคาน
ไปซ้ำมันเดี๋ยวตัวหลังต้นไม้อะ
มันไม่เห็นพี่อย่างนี้ไม่เห็นก็เฮียแล้วเห็นแล้ว กอซ่าไอ้เหี้ย
เชี่ยวง
ตัวกูสูงโคตรเยอะสูงเขียว
อู้เชี่ยแม่งสวย
วู้ <laughs> เย้ เลี่ยง
เย้